ไม่ใช่เรื่องมากหรอกครับ เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณอันนี้เรื่องจริงครับเราเอาถูกต้องมาก่อนถูกใจนะ ส่วนเงินกันจอมพลังส่วนตัวมันไม่มีเส้นสายปลายเหตุมันรับไม่ได้ โอนมาแล้ว ก็ให้ขอให้มารับคืนที่ออฟฟิศด้วย โอนมาแล้วผมจะเบิกออก ผมจะแจ้งกับแผนกบัญชีในการส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์ว่ามีคนโอนเงินมาผิด นะฮะ จะบันทึกว่ามีคนโอนเงินมาผิด เดี๋ยวไปแจ้งธนาคารเอาไว้นะฮะ เพื่อความถูกต้องตามเอกสาร นะครับไม่ใช่เรื่องมากหรอกครับเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณผมต้องการถูกต้องตามกฎหมายนะฮะถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายเกิดสมมุติ เรื่องที่เขาระแหงแคงใจว่า ค่าใช้จ่ายเงินใครโอนเข้ามาเพราะเขายังไม่เปิดไง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เข้าข่ายฟอกเงินหรือมีปัญหาอะไร backup อยู่ข้างหลังพวกผมไม่ซวยไปด้วยเหรอ ถูกไหมพวกผมไม่ซวยไปด้วยเหรอ อันนี้เรื่องจริงครับเราเอาถูกต้องมาก่อนถูกใจนะถ้าพวกเธอถูกใจอะไรเธอไม่ถูกต้องก็เรื่องของเธอ นะฮะ เธอก็เห็นเรื่อง ถูกใจไม่ถูกต้องมาเยอะแล้วล่ะ